เอายังไง ครับสวัสดีครับวันนี้รายการตะวันส่องเห็ดหมาของเรามา อบรม เรื่องอะไรนะ
ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมครับผม
ครับอบรมช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมครับวันนี้โดยมีน้องปีหนึ่งมาด้วย 3 คน เริ่มจากคนแรกครับน้องติ้ง
แล้วสวัสดีค่ะ
วันนี้น้องรหัสผมเองครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ ทำอะไรอยู่เรามาสัมภาษณ์เขาดีกว่า สวัสดีครับน้องติ้งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับการอบรม
ก็ ยากค่ะไม่เข้าใจไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยเรียนมาก่อน
ครับผม แล้วกินข้าวยังครับ
กินแล้วค่ะ
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย
ขนมค่ะเอาสิ
ไม่ห่อแล้วครับ
ไม่ห่อค่ะแค่นี้ก็ <laughs> อายพอแล้ว
กระเป๋าเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ยันไม่ได้
เอาใส่กระโปรงออกกระโปรง
เครียด
ครับต่อไปครับสัมภาษณ์ คนต่อไปครับ วันนี้ก็ประธานรุ่นของเรา
ตายแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ตายแล้วครับ
อิ่ม
อิ่มน้ำสำราญครับ8 กล่องครับข้าวกล่องครับเขาซัดไป
โอ้โห
เฉพาะเนี่ยนะครับตอนเช้านี่ยังไม่นับรวม
เออ
มีพุงด้วยครับมีพุงด้วยครับอันนี้บ็อกเซอร์ครับไม่ใช่อ๋อเสื้อ
อ๋อเสื้อ
ไม่ว่าบ็อกเซอร์ครับเป็นไงครับท่านประธานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญดีครับ
หมายถึงเรื่องเรียนครับ
ส่วน ไม่เรื่องเรียนผมไม่ได้ซีเรียสนะ
หมายถึงเรื่องเรียนไฟฟ้าวันนี้ครับ
เรื่องเรียนไฟฟ้านะ
ครับ
ผมดูคนอื่นทำผมก็ไม่เข้าใจครับ ผมไม่ได้ทำครับ
สรุปแล้วการเรียนวันนี้อิ่ม
อิ่มครับ
อ๋อครับผม
อิ่มอะไรครับ
ฮะ
อิ่มอะไรครับ
อิ่มข้าวกล่องครับ
อ๋อเรียกว่าอิ่มความรู้ครับ ครับวันนี้แล้วก็ต่อไปครับ
แล้วผมจำได้ไอ้ที่ดัดฟันเพื่อนผมมันเกือบโดนไฟช็อตตายอ่ะ
ใครครับ
อ๋อลองยิ้มที่มึง เออ รู้ละ
แล้วครับคนต่อไปกันดีกว่าครับนี่คือพี่เบลของเรานะครับ
นี่ครับผลงานครับ
ดูผลงานครับ
อะไรวะ
นี่คือจะห่อกลับนะครับกินไปแล้ว2 กล่องครับ
ใช่
เป็นไงครับการเรียนวันนี้การอบรมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ตรงๆนะครับผมเพิ่งมาครับกินข้าวก็จะกลับแล้วครับ
การเรียนวันนี้อิ่มเหมือนกันใช่ไหมครับ
อิ่มครับผมได้เดินผมมาประมาณ5 โมงครับ ครับ5 โมงมาต่ออยู่ต่อกับเป็นหนึ่งครับต่อไปได้แป๊บเดียวเขาก็เรียกกินข้าวเราก็จะกลับแล้วครับ
ครับผม
ครับแค่นี้ครับไม่กลับมาดาครับแต่เพื่อนมันเอาลงห่อไว้ที่รถแล้วครับกระสอบหนึ่งครับ
ผมรักครับผมแล้วก็เพื่อนผมอีกคนนึงครับผมคนนี้ครับชื่ออะไรครับ
แรงเป็น
ฮะ ชื่ออะไรครับ
ซุ้มน้ำหอส่ง
ครับแค่นี้ครับ
ตี
คนต่อไปครับ คนต่อไปครับ
ตัวสำคัญเลย
ก็มาถึงตัวสำคัญของเราครับพี่เดียวครับผม
ครับผม
ขอเชิญพี่เดียวครับเป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับการอบรม
อิ่มหัวเควครับ ผมเพื่อนอิ่มผมอิ่ม ผมกินน้ำผมอิ่มอิ่มผมอิ่มอิ่มก็อิ่มอิ่มเลยครับ ครับครับผมก็จะกลับบ้านเลยครับอิ่มอิ่มครับหัวเคว อิ่ม อิ่ม อิ่มจุงเบย
อิ่มคุยเหรอครับ
ครับผมอิ่มควยครับ วันนี้เมนูแม่ครัวทำให้ครับผัดหัวควย
ได้ยิน
แล้วก็ นุ่มควย
รู้จักปะเข้าใจปะ
เข้าใจป่ะ
วันนี้เปิดข้าวกล่องมาเจออะไรครับข้าวคลุกหัวคุย
เข้าคุกหัวควยครับอิ่มแบ้วันนี้
เข้าใจปะ
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เอา เดี๋ยวเรามาต่อ
เดี๋ยวผมจะไป featuring วงจรใหม่เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
ครับครับครับ
ยิ่งฟังเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์เข้าใจป่ะ
พอ